สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ สู่สมการวิ่งล่างใหม่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ ความจริงแล้วบอกว่าเมื่อวานนี้จะนำมาฝากในช่วงดึกใช่ไหมแต่บังเอิญไม่ว่างเนาะบังเอิญไปทุ่งไปนะ ไปทุ่งเขาเรียกว่าไม่ได้ไปทุ่งหรอกคุณผู้ชมเขาเรียกว่าไปอะไรไปสวนมา แล้วมันก็เหนื่อยพอดีนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้อ่ะวันนี้มีเวลาเดี๋ยวเรามา ลงให้ถึงแม้จะดึกไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะตำแหน่งหลักหน่วยล่าง 2 ครั้งบวก 6 คงที่สูตรสมการนี้ 1 ตัวล่างง่ายมาก แต่ว่าเราเริ่มพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก 227 และ 85 ดังนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์ก็สามารถติดตามได้ แต่ว่าเวลารับชมรับฟังก็ต้องมีสติด้วย คนเก่าไม่ได้เป็นห่วง แต่คนใหม่ที่มาฟัง ไม่ใช่ว่าดูสถิติแล้ว โอ้โห เดินดีจังเลยนะ ไม่ได้หมายความว่างวดต่อไปจะมา ดังนั้นน่ะ ให้มีวิจารณญาณในการรับชมที่ดีนะคะ หลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง 5 2 10 นะ เราใช้เลข 0 บวก 6 คงที่ ดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์คือเลข 6 1 ตัวโดดๆ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 388 388 และ 06 ค่ะ 6 มาณตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ถัดไปหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง 2 6 12 นะ เพราะฉะนั้นได้ 2 มาบวก 6 ก็เป็นอะไรคะ 8 8 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 309 และ 87 309 และ 87 8 มาณตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง ถัดไปหลักหน่วยล่าง 2 ครั้งก็คือหลักหน่วยล่างคูณ 2 2 7 14 14 นำ 4 มาบวกกับ 6 4 บวก 6 ได้ 10 นะคะ ผลลัพธ์ได้เลข 0 นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 352 352 และ 20 นะคะ 0 มาณตำแหน่งของหลักหน่วยล่างค่ะ ต่อไปหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง 0 บวก 0 บวก 6 นะ ก็จะได้ 6 นะคะ ไอ้งวดสุดท้ายนี่ไม่ได้ออกตรงนี้นะ งวดสุดท้ายนี่ออก พิมพ์ผิดนะคะ 392 และ 06 นะคะ เขาออกอย่างนี้จริงๆนะจ๊ะ บังเอิญว่าไปพิมพ์ผิดตั้งแต่แรก ไม่เป็นไร เราแก้ไขในช่วงสุดท้ายได้ ทีนี้เรามาได้ ตึ๊บตึ๊บ เลข 6 ค่ะ 6 มาณตำแหน่งของหลักอะไร 6 ก็มาหลักหน่วยล่าง เพราะว่าออก 392 และก็ 06 ทีนี้งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นะคะ เราใช้หน่วยล่าง 2 ครั้งคือเลข 6 คูณ 2 2 6 12 นำ 2 มาบวกกับ 6 2 บวก 6 ได้เลข 8 ดังนั้น จึงได้ผลลัพธ์ดังนี้ 2 บวก 6 ได้ 8 นะ สูตรนี้นะคะ หน่วยล่าง คูณ 2 ค่ะ บวกด้วย 6 คงที่ค่ะ เท่ากับ x ค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการ ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังคงมาติดตามรับฟังนะ เอาไว้คลิป อื่นถ้ามีเวลาแล้วค่อยพูดคุย เดี๋ยวจะได้ลงสมการอื่นให้ต่อ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟัง ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ